สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับผมเบเกตในเกม Sleep เกมหลับเป็นเกมสั้นๆ สั้นมากๆ เพราะขี้เกียจไลฟ์วันนี้ กด E เป็นจะกับประตูต้องการหากุญแจก่อน เห็นว่าเกมนี้แปดนาทีก็จบแล้วนะครับ อืมนี่กุญแจ Spacebar เพื่อ drop object โอเค มีเพลงด้วย สวัสดี ฉันไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะมา อาจจะกลับมาสายหน่อยนะครับ ถนนก็ไกลด้วย ซุปอยู่ในตู้เย็นทำการอุ่นกินได้เลย อุ่น พลังงาน พลังงานอยู่ไหน เอาเนี่ย เติมพลังงาน กินซุป แซ่บๆ เพลงก็มันเหลือเกินมีลิขสิทธิ์มั้ย กินซุปแล้วไงต่อ ทำความสะอาดบ้าน ง่ายนิดเดียว โยนลงถังขยะ ถังขยะอยู่ไหน โยนลงถังขยะต้องใช้เวลาด้วยนะ อืม อย่างน้อยก็มีเพลงฟัง ในระหว่างเก็บขยะที่บ้าน แบบชิวๆ ผมเป็นคนชิวๆ เก็บขยะชิวๆ แล้วไหนให้จำสแก จะตามเสียงไป เสียงอะไรวะ สวัสดีครับ เสียงหุ่น แค่หุ่นเฉยๆ เอ้า กุญแจหาย หากุญแจ ใครมันล็อกประตูบ้านผม เอากุญแจอยู่ในมือนี่ โอเค thank you ไป ทำความสะอาดบ้านต่อ ไม่มีอะไรหรอก อาจจะมีคนแอบในตู้แต่ไม่เป็นไรนั่นไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราตาย เราก็แค่ตาย สีแดงเชียวเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่าฉันหลอนแล้วนะต้องรีบนอน หลังจากทำความสะอาดเสร็จ อ้าวนี่มันเพลงที่ผมฟังอยู่หลัง background เนี่ยผมก็นึกอยู่ทำไมเพลงมันมันยังผมก็พูดอยู่คนเดียวนั่นทำไมเพลงมันมันยัง มันไม่มีเพลงนี่หว่า <laughs> ผมเปิดเพลงอยู่ใน background คนดูไม่ได้ยินว่าผมเปิดฟังอยู่ลืมกดปิดตอนก่อนอัดก็นึกอยู่ทำไมเพลงมันเพลินยัง เปิดประตูนอนดีกว่า สำรวจที่นี่ <laughs> ผมก็นึกอยู่ทำไมเพลงมันเป็นเพลงเหมือนที่ผมเคยฟังทำไมมันเพลงลิขสิทธิ์ไม่ใช่ มีคนเคาะ มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โทรศัพท์โคตรดังรับไม่ได้ด้วย สว่าง ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเล่นแบบไม่มันมีเสียงเพลงอยู่บนในหูผมปิดไม่ได้ผมขี้เกียจพับหน้าจอไปปิดก็เลยแบบช่างมัน ฟังไปด้วยเลย สวัสดีครับ ใครก็ไม่รู้แต่สวัสดีครับ โผล่หน้ามา มองไม่เห็น แดงเหลือเกิน ไปด้วยครับสีแดงชิบหายเลย มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย นี่คืออะไร บ้าน เตียง โอ้แสบตาสีมันแดง อ่าตื่นขึ้นมาก็เจอคนที่โพสอยู่ข้างเตียง แล้วก็ตาย แล้วก็ sleep เกมอะไรเนี่ย อ่ะผมว่าช่างมันแล้วกันแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่มารับชมไลฟ์ในไม่ใช่ไลฟ์ในคลิปคลิปนี้นะไม่ใช่มาคลิปหน้าเป็นเกมมันสั้นไปแล้วกันวันนี้ขี้เกียจไลฟ์นะครับโทษที ขี้คร้าน ไปเจอกันครับแชทไม่ใช่แชทตอนนี้ติดผมไม่รู้ผมติดคำว่าแชทมาจากใครเหมือนกันแต่ไว้เจอกันครับทุกคนครับพี่น้องแล้วฝันดีทำไปต่อโชคดีไว้เจอกันครับ ไปละบาย